คลิปนี้นะครับก็จะมาถอนเงิน เว็บนี้นะครับ Bitcomet อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมาถอนเงินให้ดูนะครับ ว่ายังจะเข้าอยู่ไหมนะครับ เข้าเร็วแค่ไหนนะครับ ส่วน เว็บไหนที่ถอนไม่เข้าแล้ว หรือว่าถอนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมก็จะ วงเล็บไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าเว็บนี้เว็บนั้นเนี่ยไม่จ่ายแล้วอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจ่ายช้าผมก็จะ วงเล็บไว้ว่า เข้าช้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พยายาม เข้าไปอ่านในคลิปที่ท่านดูแต่ละคลิปนะครับ ก็เดี๋ยว ท่อนหลังเดี๋ยวผมจะสอนสมัครกันด้วยเลยนะครับ ก็จากการถอนนี่ก็เป็นรอบที่2ของผมนะครับ ว่า มันจะถอนได้ไหม ยังถอนได้อยู่ไหมนะครับ ไปเลยครับ ไปถอนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็กดที่ถอนนะครับ แล้วก็ มาเช็คที่กระเป๋าบิตคอยของเราก่อนนะครับ พอเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ บิตคอยของผมก่อนนะครับ ว่าตอนเนี้ยยังไม่มียอดใหม่นะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะถอนไปเลย กดถอนเสร็จแล้ว เขาก็จะมี หน้าให้ตรวจสอบนะครับ แต่หน้านี้ผมก็ไม่ค่อยสนใจ ผมก็จะกดปิดไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูพาไปดูที่กระเป๋าบิตคอยของเราก่อนนะครับ ว่าเข้าเร็วเหมือนเดิมไหมโอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเข้าเร็ว อยู่เหมือนเดิมปกตินะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสมัครกันด้วยเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะสั้นไปหน่อยนะครับ ก็จะสอนสมัครกันเลย โอเค เดี๋ยว ขอออกจากระบบก่อนนะครับ เอาออกจากระบบตรงไหนล่ะเนี่ย ออกจากระบบ <coughs> โอเค เมื่อท่านกดใต้ลิงก์ใต้คลิปขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ ก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ ก็ สำหรับท่านที่ยังสมัครไม่เป็นนะครับ หรือสนใจเว็บนี้แล้วยังไม่เคยสมัครก็ยังสมัครไม่เป็นนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ตอนนี้ก็เว็บนี้ก็เปิดมาได้ประมาณ กี่วันแล้วนะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เปิดมาได้ 11 วันแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ความเสี่ยงก็อยู่ที่ คิดว่าตอนนี้เขา วันแรกที่การจ่ายเงินของเขานะครับ มันมีปัญหาหน่อยนึง แต่คิดว่าตอนนี้ เขาถ้าเขาคิดจะบินก็คงแบบเขาก็จะไม่ได้กำไรมากนะครับเขาคงยังไม่บินง่ายๆนะครับ ใครที่สนใจก็ยังสามารถสมัครได้นะครับ ตอนนี้นะครับยังทันอยู่นะครับ แต่เว็บเนี้ย ก็เปอร์เซ็นต์บินก็น่าจะ อยู่ที่ราว2 เดือนนะครับ ประมาณนะครับ โดยการประมาณของผมนะครับ ก็ประมาณ 2 เดือนนะ แต่อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดของผมส่วนตัวนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ อยู่ได้นานแค่ไหนจริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสมัครกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้นะครับพอเข้าสู่หน้าเว็บนี้แล้วนะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้เลยครับ เว็บเนี้ยเป็นเว็บกินกำไรกินเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ 7%นะครับ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 ซาโตชินะครับ เพื่อนท่านไหนที่อยากสมัครก็ทำตามเลยนะครับ ตรงเนี้ยก็ให้ใส่ชื่อจริงของเรานะครับ ก็เป็นชื่ออะไรก็ได้ที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ ไม่สำคัญอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับ ก็ให้ใส่เป็นชื่อที่เอาไว้ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ช่องนี้ให้ใส่ password นะครับ ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ อย่าให้เหมือนอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็ใส่ password อีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาใส่อีเมลของเรานะครับ ช่องนี้ก็ให้ใส่ที่อยู่กระเป๋าบิตคอยของเรานะครับ ที่อยู่กระเป๋าบิตคอยของเรานั้นคืออะไรเหรอ ที่อยู่กระเป๋าบิตคอยนั่นก็คือคุณต้องมีกระเป๋านี้ก่อนนะครับ กระเป๋าบิตคอยกระเป๋านี้นะครับ แล้วก็ คุณต้องสมัครก่อนนะครับก่อนอื่นเนี่ย สมัครกระเป๋านี้มันก็จะยากหน่อยประมาณวันหนึ่งถึงจะได้นะฮะ สมัครวันถึง3 วันนะครับ ประมาณ ไม่เกิน3 วันนะครับ ถึงจะได้กระเป๋านี้มาใช้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้คุณใส่กระเป๋าที่อยู่กระเป๋าบิตคอยนะครับ โดยการ มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกตรงนี้นะครับ PIN code ตรงนี้นะครับ คัดลอกไปเลยครับ คัดลอกแล้วก็เอาไปวางตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อวานตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กด ตรงนี้เลยนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ย หน้าเว็บเขาก็จะพาไปที่ หน้าล็อกอินนะครับ ก็ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ก็ หน้าเว็บเขาจะพามาที่หน้านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เข้าสู่ระบบ พอเรากดสมัครมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็หน้าเว็บก็จะพามาที่หน้านี้นะครับ ก็เราให้เราใส่ที่ชื่อของเรานะครับ ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะฮะ สองอย่างนะครับ แล้วก็กด Sign in ไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเรากด Sign In มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็หน้าเว็บข้างในเนี่ยนะครับแผงควบคุมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ดูไม่สวยเวอร์จนเกินไป แต่ก็ดูสะอาดตานะครับ ก็ดูดีครับ เมื่อเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรามาทำการ ฝากเงินนะครับ ก็ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100,000 ซาโตชินะครับฝากขั้นต่ำนะครับ โดยผลกำไรเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7% นะต่อวันนะครับ ถ้าคุณฝาก 100,000 เนี่ย คุณก็จะได้ที่ 7,000 ซาโตชินะครับ ต่อวันนะครับ โดยถอนขั้นต่ำเนี่ยนะครับ ก็จะถอนได้ที่ 50,000 ซาโตชินะครับ ต้องมี 50,000 ซาโตชิขั้นต่ำนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ จะมีถึง 3 แผนนะครับ แผนที่ 1 ก็ 7% แผนที่ 2 8% แผนที่ 3 9% นะครับ ก็แนะนำให้เป็น 7% เนี่ยนะครับ กำลังดีนะครับ ก็โดยที่ผมเนี่ยก็ได้ถอนได้ฝากไปที่ 300,000 ซาโตชินะฮะ ผมก็ 3 วันจะได้ถอน 1 ครั้งนะครับ 3 วันก็ 63,000 ซาโตชิ 63,000 ซาโตชินะครับ โดยประมาณนะฮะ ก็วิธีการฝากเงินนะครับ ก็ ใส่ จำนวนซาโตชิที่เราต้องการฝากนะก็ขั้นต่ำก็ต้องเป็น 100,000 นะครับ หรือใครจะฝากนะคนนั้นก็เปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนสมมติว่า 200,000 ก็กด 200,000 ลงไปนะตรงนี้นะครับ ก็ เขาก็จะให้ผลกำไรที่ วันละ 14,000 บาทนะครับ 14,000 ซาโตชินะครับ พอเรากด 200,000 ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ให้กดตรงนี้เลยนะครับ make a new อะไรเนี่ยครับ ก็กดไปเลยครับ เมื่อกดไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มาหน้านี้นะครับ ก็ให้เรา copy pin code ตัวนี้นะครับ กด copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ copy ไปครับ แล้วก็ไปใส่ที่กระเป๋า Bitcoin ของเรานะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอามาใส่ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้กลับมาหน้าเว็บเดิมนะครับ แล้วก็มาคัดลอก ตัวเลขตรงนี้นะครับ คัดลอกไปเลยครับ แล้วก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ให้เราจดบันทึกไว้ว่า เกี่ยวกับเราการทำธุรกรรมของเว็บนี้นะครับ ให้เราจดอะไรไปก็ได้ครับ หรือไม่จดก็ ไม่น่าเป็นปัญหานะครับ แต่ผมก็จดอยู่ทุกครั้งนะเกี่ยวกับการทำธุรกรรมของเว็บนั้นๆนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีให้กดอีกทีหนึ่งก็กดไปเลยครับ เพราะฉะนั้นก็รออย่างเดียวครับ เดี๋ยวเงินเขาก็จะโอนเข้ามาเองครับ ก็จะเข้าช้าเข้าเร็วหน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันอยู่ที่กระเป๋าบิตคอยน์ของเรานะครับ กระเป๋าบิตคอยน์ของเราก็จะส่งช้าหน่อยนะครับ ก็ พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็เพื่อนๆกด ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีให้กด จ่ายเงินแล้วนะครับ พอโอนมาแล้วเนี่ยพอกดโอนเสร็จนะครับ ก็ให้กดปุ่มนี้ด้วยนะครับ พอกดปุ่มนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็โอเค สามารถออกจากหน้านี้ได้เลยครับ แล้วก็ ส่วนลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับ ก็ให้มาดูที่ช่องสุดท้ายนี้เลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็ไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ ก็การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่ 5% ถึง 10% นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์อันนี้นะครับ แปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะทำเว็บนี้นะครับ ก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ตัวนี้ได้เข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พอประมาณแค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ คลิป ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สมัครกันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ